ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ ก็ เริ่มต้นในส่วนของ Set 50 ก่อนนะคะสำหรับในตัวฟิวเจอร์ตัวนี้เนี่ยเราก็มองเทรนด์น่าจะอิงทางบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้นในวันนี้นะคะ ก็มองว่าน่าจะมีโอกาสผ่าน 1,060 จุดได้นะคะ ก็ตลาดภูมิภาคในเช้านี้ถือว่าแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกนะคะ หลังจากจีนประกาศตัวลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 2 ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ก็ยังเดินหน้าทำ all time high แต่อย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนประธาน ECB เนี่ยมีการส่งสัญญาณว่าจะทำให้เงินเฟ้อที่ต่ำเกินไปตอนนี้เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้ตลาดคาดการณ์ว่า ECB เนี่ยน่าจะมีการออกมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณเพิ่มเติมเข้ามาอีกในการประชุมเดือนหน้านะคะ ในปัจจัยภายในประเทศเองเนี่ยมองว่าน่าจะได้แรงหนุนจากกลุ่มสถาบันนะคะ ที่มีโอกาสในการเข้าซื้อตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีเม็ดเงินเข้ามาจากงาน Set in the City ที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็มองตัว S50Z14 เนี่ยน่าจะผันผวนอิงทางบวกได้ต่อนะคะ แล้วก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะผ่านไปยืนเหนือ 1,060 จุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ short ตัว S50Z14 ที่เราเปิดไว้ที่ 1,053 จุดเนี่ยให้ปิดสถานะไปก่อนที่ ATO นะคะ แล้วก็ให้กลับมาเปิด long นะคะ มองเป้าหมายทำกำไรที่ 1,065 จุด แล้วก็ตัดขาดทุน ต่ำกว่าจุดเปิด 7 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future เนี่ยเราเลือกตัว TMB Futures เข้ามานะคะ มองแนวโน้มอิงทางด้านบวกนะคะ จากสัญญาณทางด้านเทคนิคเนี่ยมองว่า TMB Z14 เนี่ยได้เหวี่ยงตัวขึ้นเหนือ EMA นะคะ ระยะสั้นที่เรียงตัวแบบbullish นะคะ เครื่องมือ MACD และ Modified Stochastic เนี่ยส่งสัญญาณซื้อต่อเนื่องนะคะ มองน้ำหนักอยู่ทางบวกนะคะ ในแง่ปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ย TMB มีกำไรในช่วง 9 เดือนแรกขยายตัว 2.63 พันล้านบาทนะคะ สูงเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มแบงค์นะคะ สินเชื่อในเดือนตุลาคมก็เติบโตได้ 0.5% month on month แล้วก็ 5.9% year on year นะคะ คาดว่าในช่วงที่เหลือของปีสินเชื่อยังคงเติบโตต่อเนื่องนะคะ ด้วยความสามารถในการทำกำไร แล้วก็ การลดระดับ NPL ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ให้อิงทาง long นะคะ ตัว TMB Z14 นะคะ ที่เปิดไว้ 3.15 บาทเนี่ยให้ถือรอทำกำไรที่3บาท30นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากหลุด3บาท10ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ